สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ มื้อนี้เนาะ ป้าสิพาเอฟซีมาเบิ่งกินข้าวกับน้ำพริกค่ะ น้ำพริกแมงดาค่ะ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกแมงดากับไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวเหลืองๆ กรอบๆ ค่ะ ค่ะ
เอ้ย กินข้าวกินยาสักหน่อยเว้ย
ไข่เจียวเหลืองๆ กรอบๆ เนาะค่ะ ค่ะ นี่ น้ำพริกแมงดา ค่ะ น้ำพริกแมงดาเชฟยันเนาะ ค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ จานหนึ่งค่ะ ค่ะ ข้าวสวยจานหนึ่ง ค่ะ น้ำพริก ค่ะ ผักกระถินเด้อค่ะ ผักกระถินหรือผักกระเฉด ยอดผักกระเฉด หรือผักกระถินเฮา เทิงยอด เทิงอัน ไอ้หน่วยอ่อนล่ะค่ะ ฝักอ่อน นี่ หน่อไม้เส้ม หน่อไม้เส้ม เส้ม หน่อไม้เส้มก็คือหน่อไม้ต้มนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆ ค่ะ ไข่เจียวร้อนๆ กรอบๆ เหลืองๆ เนาะจ้า อุ้ย น่ากินค่ะ น่ากิน น่ากินหลาย ค่ะ ค่ะ ข้าวสวย ร้อนๆ น่ากินค่ะ ป้าก็น้ำลายหก น้ำลายเหี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เฮามากินนำกันค่ะ มากินนำกัน แซ่บค่ะ แซ่บเนาะ แซ่บค่ะ น่ากินค่ะ น่ากิน มื้อนี้กินข้าวกับน้ำพริกเด้อจ้า กินข้าวกับน้ำพริกค่ะ ไข่เจียว น้ำพริกแมงดาค่ะ ของเชฟยันค่ะ นี่ หอมแมงดา อุ้ย ตาแซ่บ ตาแซ่บค่ะ นี่ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ